ครับก็กล่าวสวัสดีสมาชิกทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ธิติ ธาราสุขก็กลับมาพบกับสมาชิก ครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง topic นะครับที่บอกไว้ว่าเอ๊ะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการใช้งานตัวเลนส์นะครับ Leica Summilux นะครับ สิบห้ามิลลิเมตร f หนึ่งจุดเจ็ด นะครับถามว่าเลนส์ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ผมทำการทดลองนะครับโดยการติดตั้ง ตัวเลนส์ Leica ไว้ที่กล้อง Olympus E โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู นะครับ เพราะว่าต้องการจะทดสอบสภาพการถ่ายในที่แสงน้อยนะครับ ตอนนี้เราจัดบรรยากาศนะครับ ไฟก็ประกอบไปด้วยไฟฟลูออเรสเซนต์นะครับ ยิงเข้าหน้าสอง สองด้านก็คือด้านนี้นะครับ ตรงนี้นะครับยิงเข้ามาเพื่อที่จะแต่การยิงเข้ามาเนี่ยผมใช้วิธีการกระทบ กับตัวผนังของตัวไม้นะครับ ซ้อนเข้ามาแล้วก็ ด้านหน้าเยื้องๆหน่อยนะครับเป็นด้านนี้ ก็ใช้ฟลูออเรสเซนต์แบบเป็นวงกลม ยิงเข้ามาจะเห็นสังเกตเห็นทิศทางของเงานะครับเวลาเราชูนิ้วเนี่ยเงาก็จะพาดบริเวณนี้นะครับ เราก็ใช้วิธีการดูว่าตัวแสงนะครับหรือซอสเนี่ยควรจะอยู่ที่ตรงไหน จากนั้นก็จะเป็นไฟ ด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นโคมไฟอ่านหนังสือ ถามว่าทำไมถึงต้องซื้อเลนส์ตัวนี้ แล้วเลนส์ตัวนี้ดีอย่างไรคำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้นะครับมันเป็นเลนส์ที่เขาเรียกว่าเหมาะนะครับกับการใช้งานหลายๆอย่าง หลายคนก็ต้องถามอีกว่าอาจารย์ธิติครับทำไมอาจารย์ธิติไม่ซื้อตัวเลนส์ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร แต่ผมต้องขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับว่าวัตถุประสงค์ในการใช้งานเลนส์ตัวนี้เพราะอะไร เนื่องจากเป็นที่ทราบอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดดูจากตัวรีวิวเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยมีเลนส์นะครับในตระกูล Micro Four Thirds อยู่ด้วยกัน เป็นเลนส์ที่เป็นเลนส์ kit ยอดนิยมที่หลายคนบอกว่าเสียบ่อย ก็คือตัวเลนส์ สิบสี่ สี่สิบสอง นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยปัจจุบันใช้งานมา เกือบปีแล้วก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แต่เป็น Made in เวียดนามนะครับ ซึ่งล็อตส่วนใหญ่ก็เป็น Made in เวียดนามหมด แล้วก็ตัวที่สอง ก็จะเป็นตัวเท่าไหร่ครับ เอ่อ สี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเลนส์ที่ cover ในส่วนของตัว tele นะครับ อ่อนๆไปจนถึงปลายๆก็คือ สามร้อย ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าจริงๆแล้วตัว กล้องในตระกูล Olympus หรือ Panasonic ที่เป็น Micro Four Thirds เนี่ยเขามีข้อดีก็คือว่าเขามีการสั่นนะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ของการสั่นเวลาเราใช้งานการสั่นตัวนี้เราจึงสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้การสั่นตัวนี้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรแน่นอนครับถ้าเราเอากล้องมาติดตั้งถ่ายภาพนิ่งแบบที่เห็นเนี่ยนะครับเราอาจจะมองไม่เห็นในรูปแบบของคุณภาพของการสั่น แต่เราอาจจะได้เห็นในแง่ของคุณภาพของตัวไฟล์นะครับว่าสีสันเป็นอย่างไรบ้างเพราะเนื่องจากตรงนี้เป็น เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าเวลาเราใส่เลนส์เข้าไปหรือใส่ตัวแปลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับเราจะต้องคูณค่าแสงค่าแสงไม่ต้องคูณนะครับในแง่ของทฤษฎีออปติกนะครับถ้าใครสงสัยก็ลองไป search ในทฤษฎีเรื่องออปติกดูก็จะทราบนะครับเราจะคูณเฉพาะตัว ค่ารูรับแสงหรือค่า f stop เท่านั้นนะครับแสงไม่ต้องคูณทีนี้ย้อนกลับไปนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเวลาที่ซื้อกล้องมาบวกเลนส์เนี่ยแน่นอนก็ต้องอยากจะถ่าย ภาพตัวเองสักครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นถ่าย vlog หรือว่าถ่ายวิดีโออย่างที่ผมทำอยู่แต่ประเด็นก็คือว่าไอ้กล้อง ตัวที่เราใช้เนี่ยมัน มีความเหมาะสมแค่ไหนเพราะว่ากล้องหลายตัวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ flip นะครับตัวฝา กลับมาได้นะครับเพราะว่าจากกล้องที่ผมมีเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าเมื่อไรก็ตามที่ผมต้องการถ่ายวิดีโอ แล้วผมอยากจะเชื่อมั่นว่าวิดีโอตัวนั้นน่ะเป็นวิดีโอที่เขาเรียกให้ความเนี่ยนะครับผมแตะหน้าอ่านะครับโฟกัส นะครับถ้าเกิดผมอยากจะมั่นใจว่าเลนส์ตัวเนี้ยนะครับหรือกล้องตัวนี้เป็นสามารถถ่าย งานออกมาคุณภาพดีเชื่อถือได้ นะครับถ้าผมอยากจะถ่ายงานจริงจังนะครับ ในความรู้สึกผมเนี่ย จากอุปกรณ์ที่ผมมีผมยังถือว่าระบบโฟกัสของตัว Canon เนี่ยนะครับสามารถทำออกมาได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะ Dual Pixel ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเดินนะครับหรือเราจะจับกล้องไหนก็ตามระบบ Auto Focus ของตัว Canon เนี่ยก็สามารถจับภาพเราได้นะครับแล้วก็จะโฟกัสไปที่หน้าเราเขาเรียกว่า Face Detection ได้ดีมากๆซึ่งมันจะแตกต่างกับตัว กล้องบางยี่ห้อนะครับซึ่งการโฟกัสก็จะมีความไวแล้วก็ช้าที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูแล้วกัน วัตถุประสงค์ของการซื้อเลนส์ Leica ตัวนี้นะครับอันดับแรกเลย ผมอยากจะได้รูรับแสงกว้างๆอย่างที่ทราบนะครับว่าผมเคยซื้ออะแดปเตอร์มาแปลง นะครับของ Micro Four Thirds นะครับโดยใช้ตัวเลนส์ของ Canon F หนึ่งจุดแปด เอส ที เอ็ม ซึ่งเป็นตัวล่าสุดซึ่งถือว่าเป็นเลนส์ที่ราคาประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากๆแต่สิ่งหนึ่งที่ จำกัดการใช้งานคือเลนส์ห้าสิบถึงแม้แปลงใส่อะแดปเตอร์เพื่อไปใช้ Micro Four Thirds มันก็จะเป็นต้องคูณสองเวลาคูณสองเนี่ยมันก็กลายเป็นหนึ่งร้อยนะครับซึ่งการใช้หนึ่งร้อยมิลลิเมตรกับการใช้งานถ่ายภาพบุคคลเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันได้ภาพที่สวยงามแน่นอนนะครับละลายหลังแล้วก็ตัวแบบก็จะมีความโดดเด่นแต่ประเด็นก็คือว่าบางครั้งเราอยากจะถ่ายภาพใกล้ๆอย่างระยะตัวนี้เป็นระยะที่ผมสามารถยื่นมือนะครับไปแตะที่บริเวณตัว hood ของตัวเลนส์ได้แต่ถ้าเกิดผมใช้เลนส์ห้าสิบติดกับตัวกล้องโอลิมปัสเนี่ย นะครับถ้าผมยืดผมยืดไม่ได้เลยเพราะต้อง ถอยไปไกลมากซึ่งการถอยไกลมันก็จะมีปัญหาในแง่ของตัวภาพแล้วก็ตัวเสียงด้วยเพราะว่าเสียงเนี่ยเราจะต้องเปล่งหรือตะโกนมากๆถ้าเราไม่ได้ใช้ไมค์แบบ wireless เนื่องจากตัวเนี้ย ผมทดลองใช้ไมค์ที่ติดกับหัวกล้องนะครับแบบไม่ใส่แบตเตอรี่เป็น Rode Video Micro ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการรับเสียงในระดับหนึ่งเพราะมันเป็น Passive ไมค์ไม่ใช่ Active คำว่า Passive กับ Active ก็ต่างกันอยู่ตรงที่ มีวงจรนะครับที่ต้องใช้พลังงานจากแบตเตอรี่หรือไม่ใช้แค่นั้นเอง ผมอยากให้สมาชิกลองดูว่าไฟล์วิดีโอนะครับ ลักษณะของภาพของสีเนี่ยที่ได้จากตัวเลนส์ Leica เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเอาเฉพาะคุณภาพของสีนะครับส่วนการโฟกัสคมไม่คมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ขึ้นทั้งตัวระบบการโฟกัสของตัวกล้องด้วยแล้วก็ตัวเลนส์ด้วยที่ทำงานสอดคล้องกันตัวเลนส์ตัวนี้นะครับเนื่องจากเป็นเลนส์ Panasonic ที่ทำงานร่วมกับที่ทำแบรนด์ร่วมกับ Leica แต่ไปใช้งานกับกล้อง Olympus นะประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือว่าตัวรูรับแสงจะใช้งานไม่ได้นะครับแล้วก็เนื่องด้วยขนาดตัวเลนส์เนี่ยเป็นเลนส์ขนาด สิบห้ามิลลิเมตรดังนั้นตัวเลนส์ไซส์เนี่ยมันจึงไม่สามารถที่จะละลายหลังนะครับให้คุณภาพที่มัน เขาเรียกว่าเบลอได้ดีมากดังนั้นฉากหลังเนี่ยนะครับตัวแบบเองอย่างผมเนี่ยโฟกัสที่ตัวผมผมอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นมากมายนะครับหลังจะไม่ละลาย ซึ่งเทียบกับเลนส์ตัวอื่นนะครับมันจะแตกต่างกันแม้กระทั่งเลนส์ห้าสิบมิลลิเมตรของตัว Canon ก็จะ มีคุณสมบัติของภาพที่แตกต่างกัน ดังนั้นก็อยากให้สมาชิกลองพิจารณาเอาเองแล้วกันนะครับว่าถ้าเราจะต้องการซื้อกล้อง บวกเลนส์นะครับไม่ว่าเราจะอยากใช้ทำงานอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพตัวเองถ่ายภาพวิวเนี่ยเราควรจะคำนึงถึงตัวระบบ ด้วยเพราะว่าตัว Micro Four Thirds เนี่ย ข้อดีถ้าคุณจะซื้อระบบมาเพื่อถ่ายภาพระยะไกลถ่ายกีฬาถ่ายนกนะครับคุณสามารถได้ระบบนะครับที่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าถ่าย tele หรือถ่ายระยะไกลเนี่ยนะครับได้ในระดับที่ผมว่าดีมากๆได้ system เล็ก เลนส์ราคาประหยัด แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณจะเอาระบบ Micro Four Thirds มาถ่ายทำระบบ Vlog หรือว่ามาถ่ายภาพมุมกว้างๆนะครับตัวเลนส์นะครับซึ่งสามารถต่ำหรือกดต่ำกว่า สิบมิลลิเมตรเนี่ยมันต้องมีราคาที่สูงพอสมควร ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าคุณไปซื้อระบบที่เป็น เอ่อ full frame แล้วคุณจะใช้ full frame ตัวนั้นในการถ่ายภาพ wide หรือมุมกว้างเนี่ยแน่นอนครับ หรือการถ่าย Vlog ก็ตาม เราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นอะไรที่มันง่ายมาก แม้กระทั่ง สมัยก่อนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำ Vlog นะครับชาวต่างประเทศนะครับ เขาก็ใช้ตัวกล้อง เอ พี เอส ซี ถือแล้วก็ใส่เลนส์นะครับแล้วก็ถือก็สามารถใช้งานได้ดีมากๆนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจาก ตัว Micro Four Thirds ซึ่งเราจะหาเลนส์ยาก มันก็ต้องเขาเรียกว่าต้องมีการ trade-off กันระหว่าง คุณจะยอมรับกล้องที่มีน้ำหนักมากนะครับ แต่ได้ช่วงระยะที่เหมาะสม หรือคุณจะอยากได้ กล้องที่มีขนาดเล็ก แต่ว่าคุณจะต้องลงทุนจ่ายแพงนะครับในแง่ของตัว เลนส์นะครับ เพราะว่าเลนส์มุมกว้างเนี่ยราคาจะสูงนิดนึง ถ้าคุณไม่เอาเลนส์มือหมุนนะครับ ก็ผมสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ต้องการให้คุณดูลักษณะของไฟล์วิดีโอว่าเป็นยังไงบ้างแบบโดดเด่นไหมนะครับ สีสันเป็นอย่างไร อันนี้ถ่ายภาพในห้องนะครับ ซึ่งมีแสงจำกัด มีการจัดแสงบ้างแต่ไม่ได้แสงที่มัน soft แล้วก็ คุณสมบัติของการโฟกัสเนี่ยมันขึ้นกับการทำงานร่วมกัน ผมบอกได้เลยนะครับว่าระบบโฟกัสของตัว Olympus ถึงแม้จะดีมากๆ แต่ถ้าเทียบไฟล์วิดีโอกันแล้วเนี่ยระบบการโฟกัสของ Olympus เนี่ยสู้ Canon ไม่ได้ งั้นถ้าคุณซีเรียสเรื่องงานวิดีโอมากๆ ที่อยากจะโฟกัสแล้วให้มันเข้าเป๊ะๆนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ไปเลือกระบบ Dual Pixel ของตัว Canon แต่ถ้าคุณ prefer ที่จะ ใช้งานโดยทั่วไป System เล็กนะครับ ถ่ายภาพ tele นะครับ ถ้าเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ชอบภาพ tele มากๆ กล้องมีการสั่นหรือต้องการถ่ายด้วยเลนส์มือหมุน แล้วก็ถ่าย tele ด้วยเลนส์ที่มีราคาประหยัดนะครับ ผมถือว่า Micro Four Thirds ก็น่าจะเป็น คำตอบที่ดี หรือถ้าคุณเลือกไม่ได้ก็ซื้อใช้ สอง ระบบ ผมว่าก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าราคากล้องเนี่ย มันลดลงมามากแล้วนะครับ ก็หวังว่า สมาชิกก็จะได้นะครับข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจนะครับว่า เลนส์ Leica นะครับเมื่อทดสอบนะครับภาพวิดีโอนะครับในสตูดิโอแบบที่มีการจัดแสงนะแบบพื้นพื้นพื้นฐานเลยไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร ภาพเป็นอย่างไรบ้าง แสงเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็การละลายหลังเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ เราจะเป็นการถ่าย Vlog กัน เราจะถือเจ้ากล้องนะครับ เอ่อ Olympus อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู กับตัว Panasonic นะครับ จี เซเว่น เอ็กซ์ หรือ จี เอ็กซ์ เซเว่น เออผมจำไม่ได้ละนะครับ มันจะสลับกันกับระหว่างตัว Canon นะครับกับตัว Panasonic นะครับ ติดเลนส์ Leica ทั้งคู่ เราดูว่าทั้งสองตัวเนี่ยมีประสิทธิภาพดีขนาดไหน ระหว่างตัว Panasonic ซึ่งมีอายุการเขาเรียกว่าเปิดตัวมานานแล้วนะครับ มีการสั่นแค่เพียงไม่กี่แกนกับตัว Olympus นะครับ ซึ่งเปิดตัวมาเมื่อปี สองพันสิบหก มีการสั่นมีการสั่น ห้า แกน ตัวไหนจะเหมาะสมและดีกว่ากัน ติดตามกันครับ